สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ก็มาพ้อครับบ่าวเหิน <laughs> อีกเช่นเคย ก็เล่นนะครับ หยอกหยอกอ้ายเพิ่น มื้อนี้ก็อัดเฟียงคือเก่าครับ ทางสัปเหร่อก็ยังลงบ่ค่อยได้นะครับ ก็หม่องลงได้เขาก็อัดเบิดแล้วล่ะ ไปซ้าจักหน่อยครับ ก็ติด โอ้ ติด นี่จะหม่องสิไปครับ ตอนนี้ก็อัดอยู่โซนเลาะบ้านนะครับ เลาะบ้าน เลาะบ้านลางหม่องเขาก็ล่ำไปเบิดแล้วครับ ตอนนี้อันนี้นี่เฟียงเขาเม็ดน้อยครับ คูโบต้าเกี่ยว หัวงานก็มุ่นปุ้ยครับ ธรรมดาเนาะ นาขี้ตม แล้วก็คูโบต้านี่แท็กจะค่อนข้างที่จะแคบนะครับ ก็บ่ใหญ่ปานใด การกระจายน้ำหนักก็กระจายน้ำหนักได้น้อยนะครับ ก็เลยเป็นคู เป็นร่อง เป็นร่องนะครับ ไปได้เรื่อยๆครับ ไปได้เรื่อยๆ ไปไวบ่ได้ครับ กูขาแห้ง การนี้ก็เลือกเอานะครับ เลือกอัดเอาว่า เพิ่นว่าเฟืองมันบ่งามนะครับ ตอนเกี่ยวเขาล้มเนาะ เขาล้มแล้วดินเป็นดินขี้ตมจังซี่ครับ มันรถเกี่ยว เวลารถเกี่ยวเกี่ยวเข้าไปนี่ บางเทื่อก็ได้ขี้ตมขึ้นไปนำครับ มันก็เลยเฮ็ดให้เฟืองดำครับ เพิ่นบอกว่าเลือกอัดเอา เอาแต่หม่องงามๆนะครับ หม่องบ่งามงัวมันบ่กินนะครับ ก็อันรถอัดนี่ก็บ่ซื้อก็อยากได้หลายอยู่ดอกครับ แต่ว่าก็เห็นใจเพิ่นนะครับ อัดไปแล้วงัวเพิ่นบ่กิน เพิ่นก็สิว่าจั่งใด เสียเงินถิ่มนะครับ ผมก็จะวนขวานะครับ วนซ้าย วนซ้ายข้างกันหน้า แล้วก็กลับรถวนขวานะครับ อ้อมเขา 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 มันจะบ่ได้เก็บก้อนฟางหลาย แล้วก็บ่ได้หลบก้อนฟางหลายนะครับ ไปตามรอบ รอบเครื่องอยู่ประมาณ 1,400 1,500 นะครับ หม่องใดโลมก็ 1,600 บ่เกินนี้นะครับ ถูขาแฮงครับ ตอนนี้อัดอยู่โล 3 ครับ ใส่เกียร์โล 3 นะครับ รอบ PTO นิวฮอลแลนด์ก็มีอยู่รอบเดียวนะครับ 540 นะครับ พูดถึงว่ามันดีบ่ ผมก็ว่าอัดฟางมันบ่จำเป็นต้องแบบรอบจัด ถ้าฟางบ่หนาอีหลีนะครับ แต่ว่าถ้าเจอฟางหนาแบบหนาตึ๊บ แล้วบ่มีรอบจัดนี่ก็เสียดายคือกันครับ เสียดายคือกัน แต่ว่าเป็นหยังครับ ใส่ตามมีครับ น้ำหนักรถก็ค่อนข้างที่จะหลายนะครับ แต่ว่าถามว่าจ่มง่ายบ่ ผมว่ามันดีคนละอย่าง น้ำหนักหลายนี่ แฮงกดลงพื้นปุ๊บ มันจะมีแรงฉุดเครื่องอัดนะครับ แรงลากเครื่องอัดมันจะหลาย ดึงได้ ถ้า เอา แตกบ่นี่ แตกบ่นี่ แตกบ่น้อ เฮ็ดโอโยจังซี่น้อ โอ้ย แตกครับนี่ แตก แตก เดี๋ยว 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 <laughs> แตก แตกหนึ่งก้อนครับ แตกหนึ่งก้อนครับ ผมแกะออกก้อนหนึ่งครับ มื้อเช้า แตกไสน้อเสือกบ่นี่ หาเสือกบ่เห็นครับ เดี๋ยว เดี๋ยวย่างหาเสือกก่อน เดี๋ยวเข้าไป เดี๋ยวงานเข้าครับ โอ้ย สิไสน้อส้นเสือก นี่ครับ หลุด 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 นี่ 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 ใส่อีกเส้นหนึ่ง เส้นนี้บ่หลุดนะครับ หลุดเส้นหนึ่ง หาเส้นหนึ่งบ่เห็นครับ หลุดครับ หลุด ต้องเก็บเสือกออกนะครับ เดี๋ยวมันไปพันพวกหนวดกุ้งนะครับ ไปดึงกาดดึงหยังเบี้ยวครับ สู้เฮาเก็บออกดีกว่า หลุดอยู่นี่แหละครับ ไหนน้อนี่ โอ้ย บ่เห็นครับ บ่เห็น เสือกหาย เสือกหายเส้นหนึ่งครับ โอ้ ใช่เหรอ เอา หลุดสองครับ หลุดสอง รอบแรกผมแกะออก ไปต่อครับ ไปต่อ เห็นบ่พี่น้อง เห็นเสือกบ่ ผมว่าบ่เห็นนะ เอา มันเร่งต่อครับ ก็หลุดเป็นธรรมดานะครับ บ่แม่นว่าแตกเป็นอาชีพ <laughs> นี่ ก้อนนี้มัดครับ มัดหลุดครับ มัดหลุด เป็นบางจังหวะนะครับ นี่ เสือก อยู่นี่ครับ อยู่นี่ โอ้ย มีดบ่คมครับ ต้องลับมีดใหม่ครับนี่ นี่ โอ้ย มันมัดใส่กันตัวนี้ ปากนกแก้วมันบ่ปล่อย แม่นบ่ครับ แต่บ่เคยมีประวัตินะครับ ปากนกแก้วบ่ปล่อยนี่ ครับ โอ้ นะครับ เจ้าของนาเพิ่นเฮ็ด มาเฮ็ดคอกงัวไว้นาเลยครับ ใส่รอบเครื่องอยู่ 1,400 1,500 นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็อัดยูโร 3 นะครับ ไปได้เรื่อยๆ นะครับ ค่อนข้างที่จะขรุขระนะครับ อันนี้ก็เลือกให้เพิ่นเนาะ เลือกครับ เลือกเอาหม่องไหนมันงามๆ ก็เลือกเอาให้เพิ่น มันก็จะมีดำนะครับ โอ้ ถ้าพุ่นดำนะครับ ดำ เครื่องดำ มันตักขี้ตม รถเกี่ยวตักขี้ตมเนี่ย อย่างเช่นหัวงานจังซี่ครับ ดำนะครับ ถ้าช่วงท้ายคลิปผมก็จะแนมกระจกนะครับ แนมกระจก ก็จะได้เห็นการทำงานของเครื่องอัดฟางนะครับ ข้างหลังนะครับ เฮาบ่ต้องงวกแนมตลอดครับ ปวดข้อครับ อัดเสร็จแล้วจะปล่อยนะครับ ส่วนเรื่องราคาต้องเบิ่งการใช้งานว่าผ่านไปจักก้อนนะครับ จะปล่อยออกเท่าไหร่ เดี๋ยวค่อยว่ากันครับเรื่องนั้น อันนี้สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ส่งท้ายจักหน่อยครับ พ้อกันคลิปหน้าเนาะครับ สวัสดีครับ